สวัสดีครับผม JOETHz นะครับ คลิปนี้มาแนะนำเซิร์ฟ GTA Roleplay นะครับ เป็นเวอร์ชัน FiveM บน PC นะครับสำหรับคนที่หาเซิร์ฟดีๆเล่นอยู่นะครับ ก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยครับสำหรับเซิร์ฟนี้มีชื่อว่าเซิร์ฟปังซิตี้นั่นเองครับ เราไม่ต้องสอบ whitelist นะครับ ก็คือสามารถไปขอ whitelist ฟรีที่ Discord ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถไปขอ whitelist ฟรีแล้วก็เข้าเล่นได้ทันทีเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะ พอเราเริ่มเกมมานะครับ เราสามารถไปรับของฟรีได้นะครับ ก็จะเป็นกาชาฟรี สามารถสุ่มรถฟรีได้ 1 คันนั่นเองครับ ก็คือเริ่มเกมเรามีรถยนต์ขับแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าจะเป็นรถเริ่มต้นนะครับ ส่วนคนที่ donate นะครับก็จะมีไอเทมพิเศษนะครับ มีชุดพิเศษไอเทมพิเศษแต่งตัวเท่ๆเลยนะครับ มีแบตเพียบเลยนะครับ เยอะมากนะสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ แล้วก็งานในเซิร์ฟนี้ก็เพียบนะ แล้วก็จะมีเกาะใหม่ๆ อยู่ทั่วเซิร์ฟเลยนะครับ เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็น่าเล่นมากๆนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบต่างๆ ที่ผมแนะนำในคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูระบบของเซิร์ฟนะครับสำคัญมากเลยก็คือวิธีการเข้าเซิร์ฟมันเองครับ พอเรามาที่ FiveM แล้วเรากดไปที่ Play ตรงนี้แหละนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าเซิร์ฟนะครับ ให้เราสามารถพิมพ์ว่าปังได้เลยนะครับ PANG นะครับ ก็จะมีชื่อเซิร์ฟของเซิร์ฟขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เคยเข้าประจำแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ History นะ แล้วกดไปที่ History ครับ ก็จะเจอเซิร์ฟปังซิตี้นั่นเองครับ นี่เลยก็จะเป็นโลโก้ปังซิตี้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ สำหรับการตั้งชื่อของเซิร์ฟนี้ครับ เราต้องตั้งตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ ทั้งชื่อจริงแล้วก็นามสกุลเลยนะครับ ส่วนวันเกิดต้องมีตัวขีดนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะตั้งตัวละครกันไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งไปหาบริการ2คนครับที่อยู่หน้าตึกครับ แล้วก็กด G เพื่อจะรับของขวัญฟรีนั่นเองครับ ก็จะได้อั่งเปามานะครับ อั่งเปานี้ครับ มันก็เหมือนกับกาชาปองนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าจะเป็นกาชาปองฟรีนะ แล้วก็สามารถเปิดได้เลยครับ แล้วก็กาชาปองฟรีตัวนี้ครับ มันจะแจกรถเริ่มต้นให้แก่เรานั่นเองครับ แล้วก็แล้วแต่ดวงนะว่าเราจะได้รถแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นรถเริ่มต้นที่ราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ว่าเราเข้าเกมมาเรามีรถขับแล้วนะครับ เจ๋งมากเลยนะ แล้วก็จะมีกาชาปองอีกแบบหนึ่งครับ ก็จะเป็นกาชาปอง donate นั่นเองครับ สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ Discord เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นแจกตังค์นะครับ แล้วก็จะมีของ rare ด้วยนะครับ ก็จะมีปีกสีเงินนะครับ อันนี้ผมเปิดแค่ 4 ครั้งนะครับ ก็ได้มันมาแล้วนะครับ นี่เลยปีกสีเงินนะ กด F2 แล้วก็กดใช้นะครับ เราก็จะมีปีกสีเงินตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเลททองเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โชคดีเหมือนกันนะผมเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นรถ GTO นะครับ รถนี้แอดมินบอกว่าเจ๋งมากนะ ฟังจากเสียงแอดมินได้เลยนะฮะ
เย็ดเค
GTO
โอ้โห GTO ด้วยอ่ะ
ดวงดีจัดอะ ดวงดีจัดอะ
ดวงดีแท้
นี่มันน่าจะเจ๋งนะเนาะ <laughs> แล้วเราก็สามารถที่จะมาเสกที่กาลาดได้เลยครับสำหรับรถคันนี้นะนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะได้รถแบบใหม่นะก็สามารถไปซื้อที่โชว์รูมรถในเซิร์ฟได้เลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำระบบต่างๆนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆที่สำคัญนะครับสำหรับสถานที่แรกที่จะแนะนำก็คือ 7-Eleven นั่นเองครับสำหรับสถานที่นี้ครับมีทั้งตลาดเซิร์ฟแล้วก็จุดขายของนั่นเองครับก็คือรวมอยู่ที่เดียวเลยนะเราไม่ต้องไปหลายที่นะครับและสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ครับแนะนำให้ซื้อของต่างๆไปทำงานก่อนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวจะทำงานกันไม่ได้นะครับและถ้าเราทำงานเสร็จแล้วนะเราสามารถมาขายของกับตาลุงคนนี้ได้เลยนะครับของทุกอย่างสามารถมาขายกับลุงได้หมดเลยนะครับก็จะย่นเวลาในการทำงานแล้วก็หาเงินในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับก็สะดวกเหมือนกันนะและแน่นอนว่าในเซิร์ฟนี้ครับก็จะมีระบบตลาดโลกด้วยนั่นเองครับมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆนะครับเราก็เลือกเอานะว่าราคาของสินค้าตัวไหนน่าทำมากที่สุดนั่นเองครับเราก็เลือกตัวนั้นนะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับมีงานให้คุณทำเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแล้วกันเนาะมีงานเก็บข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็มีงานขุดเจาะน้ำมันดิบครับมีไร่ส้มมีล่าหมูแล้วก็มีขุดแร่ด้วยนะครับแล้วก็มีการตัดไม้ซุงแล้วก็ล่าปลาแซลมอนนะครับเฮ้ยล่าปลาแซลมอนนี่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะสามารถไปทำนาได้นะครับก็คือทำนาข้าวหอมมะลินั่นเองครับแล้วก็จะมีฟาร์มหมูมีไร่ส้มครับเยอะมากๆเลยนะและแน่นอนว่าในเซิร์ฟนี้ครับมีงานขาวงานดำให้ทุกคนเล่นนั่นเองครับถ้างานดำนี้สามารถที่จะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นความลับนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้จะมีจุดปริศนาอยู่กลางแผนที่เลยนะครับเขียนว่าอะไรเอ่ยครับสำหรับสถานที่นี้ครับมันก็คือสถานที่แจกกล่องฟรีนั่นเองครับก็คือจะเป็นของ rare ประจำเดือนของเซิร์ฟเลยนะครับก็คือ1เดือนแจก1อย่างครับส่วนมากจะเป็นรถนะครับแล้วก็เป็นรถ rare ไม่มีขายเลยนะครับและก่อนที่เราจะได้มานะเราต้องไปทำงานสถานที่ต่างๆก่อนนะครับมันก็จะได้บัตรมานะครับถ้าเราเก็บบัตรครบ100ใบนะครับเราสามารถมาแลกได้1กล่องนั่นเองครับก็คือเราทำงานไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันจะสุ่ม drop ให้เราเองนะครับเก็บครบ100ใบก็สามารถมาแลกใน1ครั้งนะครับและข้อดีของกล่องแจกตัวนี้นะครับมันดีมากเลยนะก็คือเราจะได้ของรางวัลแบบ 100% เลยนะครับเดือนไหนแจกอะไรนะครับเราก็จะสามารถได้ตัวนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นของ rare ประจำเดือนนั้นเลยนะครับก็คือเดือนหน้าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสิ่งของที่มาแจกอาจจะไม่มีขายในเซิร์ฟก็เป็นได้นะครับและของรางวัลในเซิร์ฟนี้สำหรับเดือนนี้ครับก็คือรถซีวิกนั่นเองครับนี่เลยเท่ๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราคิดว่ามันยังไม่เท่นะครับเราสามารถไปหาช่างได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ กาลาดนี่แหละนะฮะสามารถให้ช่างนะครับแต่งรถได้ตามใจชอบเลยนะครับและในเซิร์ฟนี้ครับจะมีงานพิเศษอีกงานหนึ่งนะครับที่จะต้องสอบนะครับแล้วเป็นงานที่จริงจังมากนะครับก็คืองานนักบินนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักบินเท่ๆนะครับสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับงานนี้เท่มากๆนะและก็ในเซิร์ฟนี้ครับอนาคตนะครับจะมีงานแบบว่าขับเครื่องบินด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นขับเครื่องบินเล็กนะครับก็คือให้คนขึ้นเครื่องบินเล็กของเรานะและเราก็ขับไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับเพราะว่ามีสถานที่แปลกๆหลายที่เลยนะครับก็พาไปชมเมืองต่างๆแหละนะฮะแล้วก็จะมีการเก็บตั๋วค่าขึ้นด้วยนะครับอันนี้ทำแบบสมจริงแบบ roleplay เลยนะครับก็น่าสนใจมากนะสำหรับงานนี้นะครับและในเซิร์ฟนี้ครับมีสถานที่มากมายนะครับอย่างเช่นเลเบลนะครับหรือว่าสถานที่ไร้กฎหมายนะครับก็มีอยู่หลายจุดภายในเซิร์ฟนะครับทัวร์ไม่หมดเลยทีเดียวเชียวครับเพราะว่าเยอะมากๆนะแล้วก็จะมีเกาะพิเศษด้วยนะครับเกาะนี้เอาไว้ล่า monster นั่นเองครับเป็นเกาะที่รู้สึกแบบว่าอยู่ในเทพนิยายเลยนะครับนี่เลยสำหรับเกาะนี้ครับก็จะเอาไว้ล่า monster ครับก็คือเราไปตี monster นะและเราจะได้ของมา craft อาวุธนั่นเองครับแล้วก็ก่อนที่เราจะมาตรงนี้แนะนำให้เราไปหาอาวุธมาก่อนนะครับถ้างั้นเราจะได้ตีพวกมันด้วยมือเปล่านั่นเองครับนี่ก็จะเป็นเหมือนพวกเจสันนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับนี่เลยเราก็ตีมันไปนะ <laughs> พอเราตีเสร็จนะครับเดี๋ยวมันจะ drop ของให้แก่เราเองนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบสุ่มนะครับของพวกนี้เราสามารถที่จะได้รับมาตลอดเลยนะครับนี่อย่างเช่นผมได้เพชรมานั่นเองครับผมก็สามารถนำไปขายนะหรือว่าจะนำไป craft เป็นอาวุธก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งนะเราก็ค่อยๆที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับแต่ว่าก็มีอีกเยอะมากๆนะที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับก็รอทุกคนเข้ามาเล่นอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นแล้วครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันด้วยแล้วกันครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับมี Discord Admin ด้วยนะครับก็ฝากกันหน่อยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม